ต้องบอกโควิด สิบเก้า ทำให้เรา younger กว่าจะฝ่าฟันมันมาได้ถึงจุดนี้วันนี้มันไม่ง่าย แต่มันทำให้เรา younger ในมิติที่ว่าทำให้ความเป็นนักสู้ของเรากลับมาอีกครั้งหนึ่ง บริหารความเสี่ยงเนี่ยมันคือ ดี เอ็น เอ ของคน Major Development นะคะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ BlueBellFin ครับ กับผมสาธิตกีรติสถิตพร จากบริษัทหลักทรัพย์ Bluebell ครับ บริษัทหลักทรัพย์น้องใหม่ไฟแรง แต่คับคั่งไปด้วยทีมงานคุณภาพทีมเดิมครับ เราดูแลคุณด้วยใจเพราะเราคือครอบครัวครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่ Major Tower ทองหล่อซอย สิบ ครับ ที่นี่เป็นที่ทำการสำนักงานใหญ่ของบริษัท Major Development จำกัดมหาชนหรือตัวย่อ MJD ครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ MJD มากขึ้น หลายท่านคงทราบแล้วว่า MJD เองเป็นเจ้าของโครงการแบรนด์ดังๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็น Maestro Malton เป็นต้นครับ สวัสดีครับ คุณเมย์ครับ คุณตั้มสวัสดีครับ พี่นัทสวัสดีครับ วันนี้ผมมาที่นี่เพื่อมาพูดคุยกับท่าน ซี อี โอ ของ MJD ครับ วันนี้ท่านจะมาให้เรารู้ข้อมูลลึกๆของบริษัทว่าปัจจุบันนี้ MJD ไม่ได้เป็นแค่ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์อีกต่อไปนะครับ จากคำว่า property developer จะเปลี่ยนไปเป็น lifescape developer เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับคำว่า lifescape developer กันครับ สวัสดีครับพี่โอ เซตใหญ่นะครับวันนี้ สู้ๆนะครับ ผมเองก็สู้เหมือนกัน ผมได้รับเกียรติจากคุณเพชรลดาพูลวรลักษณ์ซึ่งตอนนี้ท่านรออยู่ที่นี่แล้วครับ สวัสดีครับ คุณเพชรลดาครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้ขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่ให้เกียรติกับทางรายการของเรานะครับครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ขออนุญาตไปที่คำถามแรกกันเลยครับคุณโอครับ
เชิญค่ะ
อยากให้คุณโอช่วยเล่าให้ฟังว่า MJD เนี่ยเป็นใครแล้วทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรครับ
ค่ะ ต้องบอกว่า MJD คือ Major Development น่ะนะคะ เราทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ เราโฟกัสที่ตลาด Segment Luxury อะนะคะ แล้วเราก็เป็นบริษัทแรกที่ทุกโครงการของ Major ที่เป็นคอนโดมิเนียม อนุญาตให้เลี้ยงสัตว์ได้ เราเป็น Pet Friendly Residence ค่ะ
อืม Pet Friendly Resident นี่เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ตั้งแต่โครงการแรกที่เราเริ่มทำเนาะเราทำแฮมป์ตันทองหล่อสิบค่ะ
คือ คืออยู่ใกล้ๆนี้เอง
ใช่ใช่
อะไรที่ทำให้คุณโอเรื่อง Pet Friendly มาเป็นจุดขายของทาง MJD ครับ
คงต้องประกอบกันเนอะ ส่วนตัวเป็นคนรักสัตว์นะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่เรามองเห็นก็คือ เอ่อ การเลี้ยงสัตว์เป็นไลฟ์สไตล์ของคน
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้า ถ้าเราจะทำ เอ่อ ที่พักอาศัย เราทำ residential เราต้องเข้าใจอะนะคะว่าความต้องการ need ของคนหรือว่าไลฟ์สไตล์ของคนเป็นยังไง คือการเลี้ยงสัตว์คงแยกออกจากกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนตัวก็จะเห็นว่าเวลามีคอนโดเขาจะติดว่าห้ามเลี้ยงสัตว์เนาะ
ครับ
คนส่วนใหญ่ก็จะเอาน้องหมาน้องแมวแอบใส่
ใช่ใช่
รถใส่กระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แอบเข้าคอนโด เราก็เลยมองว่ามันเอ๊ะมันมันแปลกๆนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ เพราะมันเป็นไลฟ์สไตล์ของคน
แล้วถ้าให้เล่าเรื่อง character ของของแบรนด์ต่างๆของ MJD อะครับ ถ้าเปรียบเทียบเหมือนเป็นคนคนหนึ่งอะ MJD มีลักษณะยังไงครับ
คือต้องบอกว่าคน Major Development นะคะ เราค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องดีไซน์แล้วก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่อง Quality ค่อนข้างเยอะ ถ้าจะบอกว่าเราเป็น perfectionist ก็ได้นะคะ เพราะว่าเรื่อง Quality เรามองว่าบ้านเนี่ยมันเป็นอะไรที่ที่มันไม่ใช่มัน meaningful อะค่ะ
ครับ
บ้านเราจะบอกกับทีมงานเสมอว่าบ้านเป็นอะไรที่ meaningful มาก ๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่ใช่แค่การก่อสร้างแล้วก็ขายเนาะ แต่ว่าเรากำลังทำอะไรที่มันมีความหมายสำคัญมาก ๆ กับคน
ครับ
คือสิ่งที่พูดมาก่อนหน้านี้คงจะต้อง refer ถึงความเชื่อของคน major development เนอะเรา believe ในเรื่องของ crafting lifescape to excellence เพราะฉะนั้นเรื่อง quality เรื่องอะไรเหล่านี้เรื่อง understanding lifestyle มันก็มาจากความเชื่อตรงนี้ของคน major development นะนะคะ คราวนี้ถ้าเราจะพูดถึงในส่วนของว่าเมื่อก่อนเราเป็น real estate developer ปัจจุบัน positioning ของเรากลายเป็น lifescape developer คงต้องบอกว่ามี สอง มิติ มิติแรกเนี่ยเราต้องการที่จะเปลี่ยน mindset ของคน major development เนาะโลกเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก แล้วมันมี uncertainty เยอะมาก เพราะฉะนั้น mindset ของทีมงานเป็นสิ่งที่ต้องแข็งแรง ถึงแม้ว่า major จะมีความชำนาญในเรื่อง luxury นะคะ
ครับ
ไม่ว่าเราจะเข้าไปใน segment ไหนเนี่ยค่ะ เราก็จะเป็น top of class ของ segment นั้นๆ เพราะฉะนั้นพอร์ตของเราเนี่ยจะกระจายจะเห็นว่าเรามีแบรนด์ต่างๆ ซึ่งมีกลุ่มลูกค้าที่แตกต่างกัน แล้วเรายัง diversify ในในมิติของประเภทของที่พักอาศัยเป็นคอนโดมิเนียมสูง แนวเตี้ย แปด ชั้น ในแบรนด์ Maestro บ้านในเมืองนะคะ แล้วก็แนวราบ คราวนี้คำว่า Lifescape ในอีกมิติหนึ่งของเราก็คือว่าอย่างที่บอกเนอะ uncertainty มันเยอะ โลกที่เปลี่ยนแปลงเร็วมาก ถ้าเราโฟกัสกับ business ใด business หนึ่งเพียงอย่างเดียว เวลามีอะไรมากระทบเนี่ย มันก็อาจจะมีความเสี่ยงสูง Major Development เราเกิดในวิกฤตต้มยำกุ้งเนาะ เราเกิดในช่วงนั้นเราลำบากค่อนข้างเยอะมาก เราเข้าใจดีว่าในช่วงที่ไปสถาบันการเงินไหนแล้วไม่มีใครให้กู้ มันลำบากแค่ไหน บริหารความเสี่ยงเนี่ยมันคือ ดี เอ็น เอ ของคน Major Development นะคะ
ตอนต้นได้มีคุยกับทางทีมงานของ MJD เหมือนกันว่าอะไรที่เป็น trigger ทำให้ MJD ตัดสินใจที่จะ diversify คือคือกระจายความเสี่ยงของพอร์ตเนี่ยไปในธุรกิจอื่นๆด้วยที่ไม่ได้หยุดอยู่แค่อสังหาริมทรัพย์เนี่ย
ใช่ค่ะ
เท่าที่ทราบก็คือน่าจะเป็นเรื่องของโควิด ซึ่งมันก็เป็นอีกหนึ่งวิกฤตอย่างอย่างที่คุณโอบอกว่าวิกฤตแรกเกิดสมัยตอนก่อตั้งบริษัทในช่วงต้มยำกุ้ง
ค่ะใช่
พอมาช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาก็มาเจออีกวิกฤตหนึ่งคือโควิด ซึ่งเราก็เห็น demand ของลูกค้าว่า demand ไม่ได้กระจุกตัวอยู่ในคอนโดแนวสูงหรือแนวเตี้ยแปดชั้นแล้ว แต่ว่าไปมองหาบ้านแนวราบมากขึ้น
ค่ะ
ธุรกิจที่จะทำนอกเหนือจากอสังหาริมทรัพย์เนี่ยพอจะเปรยๆได้ไหมครับว่า
ได้ค่ะ
มองมองอะไรไปนอกเหนือจากธุรกิจอสังหาบ้างครับ
คือคือต้องบอกโควิด สิบเก้า ทำให้เรา younger มันมัน younger คือเรารู้ว่ามัน
Younger คือคือคือ Younger at heart
มันมัน
นะ
challenge มากอะนะคะ เพราะว่า กว่าจะฝ่าฟันมันมาได้ถึงจุดนี้วันนี้มันไม่ง่าย แต่มันทำให้เรา younger ในในมิติที่ว่าทำให้ความเป็นนักสู้ของเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าเราบอกว่าวันนี้เราเรากำลังจะเปิดน่านน้ำใหม่เนาะเหมือนเมื่อ
อืม
ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วที่เราเบนจากธุรกิจบันเทิง ที่ช่วยคุณพ่อทำโรงหนังเนาะ
ครับ
แล้วก็มาทำอสังหาริมทรัพย์เองเนี่ยเรากลับไปที่จุดนั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ คราวนี้ต้องบอกบอกว่าสิ่งที่เราจะ expand ไปเนี่ยเราคงต้องมองในหลากหลายมิติเนอะอย่างที่บอกเรามีเลือดของการบริหารความเสี่ยงอยู่ในตัวเรา เพราะฉะนั้นเราก็มองว่า future trend มันมีอะไรบ้าง แล้ว future trend นั้นๆเนี่ยมันมีอะไรที่มันพอ integrate ความเป็น real estate developer เดิมของเราที่เป็น core business แล้วเนี่ยมันน่าจะต่อยอดได้ในอนาคต แล้วอะไรบ้างที่มันเป็น need หรือว่า pain point ของคน สิ่งที่เรามองเห็นก็คือว่าคนให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพมากขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็เลย set up บริษัทลูกที่เรียกว่า Healthscape นะคะ อีกบริษัทหนึ่งที่ที่เราก็ set up ขึ้นมาก็คือเรื่อง Petscape ต้องบอกบอกว่า
อืม
Major Development เนี่ยเราเข้าใจไลฟ์สไตล์ของคนเกี่ยวกับเรื่องสัตว์ค่อนข้างเยอะส่วนตัวเป็นคนรักสัตว์ต้องบอกอย่างนี้ก่อนค่ะ เรามีหมามีนก เราเคยเลี้ยงปลาเลี้ยงกระต่าย เพราะฉะนั้นเราค่อนข้างเออเขาเรียกว่ามี passion กับมัน Petscape ก็เป็นอีกอีกมิติหนึ่งที่มันมาจาก passion
พอได้ฟังเรื่องเกี่ยวกับ Pet Friendly หรือว่าบริษัทใหม่ที่จะตั้งที่เป็น Petscape ส่วนตัวก็มี passion กับเรื่องนี้มาก แต่ว่าอยากให้คุณโอช่วยแชร์ว่าแล้วในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์เนี่ยเขาช่วยเราได้ยังไงบ้างครับ
โอ้ช่วยได้เยอะเลยเขาเป็นเพื่อนเราไม่มีอะไรในโลกนี้ที่เราห่างกันห้านาทีแล้วก็เจอเราอีกทีเราก็จะตื่นเต้นมากเท่ากับน้องหมาแล้วเนาะมัน refresh อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คิดว่าหลายๆคนก็มีความรู้สึกเดียวกัน
โครงการทุกโครงการของ MJD เลี้ยงสัตว์ได้
ค่ะตั้งแต่โครงการแรกตั้งแต่เราทำบริษัทเลยเนาะ
ครับ แล้วแล้วถ้าผมอยากจะเลี้ยงอย่างนี้ครับอย่างน้องกวางอย่างเงี้ยบ้างพอจะสามารถเลี้ยงได้ไหมครับอันนี้เป็นมุกเฉยๆครับในความจริงอาจจะแบบมีเรื่องกฎหมายมีเรื่องของขนาดไซส์ของน้องครับแต่ว่าที่หยิบยกมาเพราะว่าอยากจะบอกว่า
ค่ะ เป็นโลโก้
นี่ได้ใช่คือการที่ทาง BlueBell เป็นกวางเนี่ยเพราะว่าเราไม่อยากมองลูกค้าพี่ๆนักลงทุนเป็นเหยื่อเราจะเห็น symbol เห็นสัญลักษณ์ของหลายๆบริษัทหลักทรัพย์เนี่ยเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างจะแข็งกร้าวดุดันนะครับแต่ว่าเราอยากจะแบบเป็นสัตว์ที่ที่ดูนอบน้อมอ่อนโยนแต่ก็ยังมีความสง่างามอยู่ครับสำหรับประเด็นถัดไปที่เราต้องมาเจาะลึกกันนะครับก็เราพูดคำนี้มาหลายรอบแล้วคำว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Lifescape Developer ครับ
ค่ะ
อยากให้คุณโอช่วยเจาะลึกประเด็นนี้อีกครั้งหนึ่งครับว่าการที่จะไปสู่ Lifescape Developer ได้เนี่ยทางทีมงานของ MJD เองจะต้องมีการปรับตัวอะไรยังไง
เอ่ออย่างที่บอกนะคะคำว่า crafting lifescape to excellence เนี่ยมันเป็น belief ของคน major development นะคะเรามีเป้าหมาย ที่จะเป็น future proof company เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำทีมงานจากภายในให้แข็งแรง ถ้าเรามีทีมงานที่แข็งแรง แล้วเราก็เป็นทีมงานที่ lean น่ะนะคะ ไม่ว่าจะมีวิกฤตไหนมาเนี่ยเราก็จะยังอยู่ได้
ผมเชื่อว่าประเด็นเรื่อง Quality เนี่ยลูกค้าของ MJD อ่ะน่าจะเชื่อมั่นใน Quality ของทาง MJD อยู่แล้ว ทราบว่าที่ Lounge ชั้น สิบเจ็ด แห่งนี้เนี่ยถูกใช้เป็นสถานที่
ค่ะ
Present โครงการใหม่ของทาง MJD
อ๋อค่ะ
คือ Morton Gate ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นโครงการแนวราบใหม่ของเราอะนะคะมี
ครับ
สี่สิบเก้า ยูนิต เรากำลังก่อสร้างบ้านตัวอย่างแล้วก็ส่วนกลาง Clubhouse นะคะ เราก็เลยเปิดขายให้ลูกค้า วี ไอ พี ของเราก่อนที่ชั้น สิบเจ็ด ที่ตึก Major Tower เนี่ยค่ะ ผลตอบรับก็ค่อนข้างดีอะนะคะ ลูกค้าค่อนข้างให้ความไว้ใจกับโครงการของ Major Development ยอดขายก็ไปได้ดีทีเดียวค่ะ
ครับ อยากจะให้คุณโอช่วยฝากอะไรกับบรรดานักลงทุนที่กำลังพิจารณาการลงทุนในหุ้นกู้ ให้ลองพิจารณาหุ้นกู้ของ MJD ครับ
ต้องบอกบอกว่า Major Development ของเราอะนะคะ เป็นบริษัทที่ที่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แล้วเราก็ให้ความสำคัญกับเรื่อง ดีไซน์กับ Quality แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญที่ Major Development ให้ความสำคัญก็คือเรื่องการบริหารความเสี่ยง เพราะฉะนั้นทุกๆการลงทุนของ Major Development เนี่ยผ่านการคิดไตร่ตรอง ไม่ว่าในเชิงของข้อมูลสถิติต่างๆที่เรามีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้นักลงทุนทุกท่านมั่นใจว่า Major Development เนี่ยเราอาจจะไม่ใช่บริษัทที่ใหญ่ แต่เราจะเติบโตอย่างมั่นคงค่ะ
คุณโอครับ จากที่ได้พูดคุยกันมาผมสัมผัสได้ว่าในฐานะที่คุณโอเป็น ซี อี โอ ครับ
ค่ะ
ได้มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งที่ผลักดันหรือมีอิทธิพลทำให้ MJD มีภาพลักษณ์มีแบรนด์ออกมา
ค่ะ
ลักษณะใกล้เคียงกับคุณโอมากๆเลยครับ อยากให้ช่วยขยายประเด็นนี้ให้พวกเราฟังหน่อยครับ
ก็ต้องบอกบอกว่าจริงๆแล้วในฐานะที่เป็น ซี อี โอ นะคะ เราก็คงให้ direction แต่ว่าความสำเร็จที่มาจนถึงจุดนี้ได้ก็ต้องบอกบอกว่ามีทีมงานทั้งหมดที่ช่วยกันทำให้มันเป็นอย่างที่มันเป็นทุกวันนี้ แต่ถ้าว่าจะพูดว่าส่วนตัวมี passion แล้วก็มีหลายเรื่องที่เราผลักดันมาจาก passion ก็ต้องยอมรับว่ามันมันก็เป็นอย่างนั้นนะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่บอกบอกว่าเรื่อง pet friendly แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคงไม่ใช่เป็น passion อย่างเดียวที่จะนำไปสู่ action หรือ vision มันคงต้องเป็น passion ที่มัน relevant ด้วย เพราะว่าการมี passion แล้วมันไม่ relevant กับ trend หรือว่า opportunity ที่มันมีอยู่ มันมันก็คงใช้ไม่ได้นะคะ อย่างส่วนตัวอย่างเงี้ยก็จะเป็นคนดูแลสุขภาพค่อนข้างเยอะมากนะคะ เป็นคนทำ intermittent fasting ไม่ทราบว่าคุณเก่งรู้จักหรือเปล่า
ที่เขาเรียกกัน ไอ เอฟ ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่อด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วกินแค่ชั่วโมง สอง ชั่วโมงเอง เราทำอาทิตย์ละ สอง วัน ที่บ้านเราคุณแม่เราก็ให้ทำ เพื่อนเราเจอเราก็ให้ทำ เราเจอใครเราก็บอกให้ทำหมด
ขอบคุณมากเลยครับคุณโอครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับ ไอ เอฟ เนี่ยเดี๋ยวจะไปศึกษาแล้วก็ทดลองทำนะครับ ระหว่างคุณโอพูดเนี่ยตาเป็นประกายมากเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ดีมากจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เช่นเดียวกันกับหุ้นกู้ของ
ค่ะ
MJD นะครับ ก็ฝากนักลงทุนทุกท่านได้พิจารณาการลงทุนในหุ้นกู้ของ Major Development จำกัดมหาชน วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามรายการของเราเพื่อคุณจะไม่พลาดรายการของเรานะครับวันนี้ขอบพระคุณคุณโอมากๆที่ให้เกียรติกับรายการนะครับไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ โอเคค่ะเช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
พี่ฝนเพิ่งไปฟิตเนสมาแบบเหนื่อยมากเลยอะอยากได้อะไรที่มันสดชื่น fresh fresh หน่อยอะ
นี่ไง แก้ว BlueBell เย็นใจ ใส่เครื่องดื่มอะไรก็เย็นชื่นใจ
มุยสวยอะขอดูหน่อยได้ไหมอยากได้ต้องทำไงอะ
ง่ายๆ เพียงลูกค้าใหม่เปิดบัญชีกับบล.BlueBell พร้อมแสดงคุณสมบัติเป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ รับของสัมมนาคุณแก้วน้ำเก็บอุณหภูมิ BlueBell เย็นใจ ติดต่อ ศูนย์ สอง สอง สี่ เก้า สอง เก้า เก้า เก้า